สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะฮะ สวัสดีนักเทรดที่ต้องการจะพัฒนาตัวเองในทุกๆวันนะฮะ เจอกับผมแท่งเทียนเศรษฐีเหมือนเดิม นะครับ เเรามาดูกันทองคำเป็นยังไงบ้าง เห็นไหมลงมา บอสอย่างที่คาดไว้เมื่อวานนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ทำเป็นสามสิบเนี่ย เราจะต้องเปลี่ยนเป็นบอสนะครับ เป็นขาลงแล้ว นะครับเห็นไหมครับเมื่อวานเนี้ยที่ผมตีโซนไว้นะฮะเห็นไหมว่าไอ้เรา buy ตาม time frame เล็กๆไปใช่ไหมพอเวลาเขาชนะปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเรารอ sell ตามได้แหละเพราะว่าเขาเป็นขาลงใน time frame สามสิบแล้ว เห็นไหมครับ ก็เมื่อวานนี้ผมก็มีสามเทรดนะครับก็มี sell ตรงนี้แล้วก็มี buy ขึ้นไป นะครับเห็นไหมว่าถ้าเราจะเล่นแบบ สองเท่าอ่ะผมว่าก็ได้นะเนี่ยโหอันนี้มีขายหมูแบบเยอะมากเลย คือคือเราก็กะ เล่นสั้นอยู่แล้วเนาะแต่ว่าถ้าเราพูดกันถึงในเรื่องของโครงสร้าง เอส เอ็ม ซี ครับ เห็นไหมว่าโครงสร้าง เอส เอ็ม ซี เนี่ยมันมันมันเล่นได้ดีนะอย่างโครงสร้างเนี่ยมันเป็นขาลงใช่ไหมครับแล้วเราหาโซน sell ลงไปเนี่ยคุณคิดดูลองอ่ะลองลองดูนะครับลองเข้าลองเข้าตามเนี่ยถ้าผมถือยาวๆตามสวิงตามหลักของ เอส เอ็ม ซี นะครับคืออันนี้คือคนละเรื่องกับเทรดสั้นนะ คือเราเล่นตามสวิงเนี่ยเห็นไหมว่าถ้าเรามาปิดที่เหนือ low มาปิดที่ low ตรงเนี้ย นะครับได้เป็น สิบ อาร์ เลยเห็นไหมครับได้เป็น สิบ อาร์ เลย นะครับ ช่วงระยะที่มันยุกยิกยุกยิกเนี่ยเราก็เก็บสั้นนะครับช่วงที่อย่างเงี้ยโอ้โหก็น่าเสียดายนะครับแต่ว่าก็ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็แค่มาเทียบกันเฉยๆจะทำให้ทุกคนได้รู้ว่าเออเล่นตามโครงสร้างของ เอส เอ็ม ซี อ่ะมันเล่นง่ายเล่นสบายใจนะครับ โอเคตอนเนี้ยดู เอช สี่ ซิว่า เขาย่อตัวลงมาแรงนะครับย่อตัวลงมาแรงเห็นไหมขึ้นบันไดลงลิฟต์เดี๋ยวขึ้นบันไดแล้วก็ลงลิฟต์ ไม่แน่อาจจะทำแบบ CHoCH ใน time frame ใหญ่ก็ได้นะครับแต่ก็เราก็เล่นสั้นไปไม่ไม่เป็นไรนะครับ ตรงเนี้ยโซน buy ที่ผมตีไว้เมื่อวานนี้ก็เนี่ยมีการเด้งเห็นไหมถ้าได้เข้าถ้าเข้าออเดอร์ก็อาจจะแบบได้เก็บกันไปแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูอีกทีหนึ่งโซนที่เขาจะกลับขึ้นมาผมตั้งเตือนไว้เอ่อถ้าใน time frame ใหญ่ เอช สี่ เนี่ยเขาจะเกิดตรงนี้ถูกไหมครับ อ่าก็จะมีโซน sell ตรงนี้ เราก็ดูโซนใหญ่ประกอบไปด้วยก็ได้นะครับเพราะว่ามันก็จะแข็งแรงนะครับแต่ถ้าดูใน time frame สามสิบที่เราเล่นตามสวิงเขาก็มีโซนเหมือนกัน นะครับก็มีโซนเหมือนกันแต่ว่าจะมี ก่อนถึงตรงนี้อันหนึ่งผมก็ตั้งไว้เหมือนกันนะครับ เราก็สามารถเล่นแบบเล่นเด้งเล่นสั้นอะไรอย่างนี้ได้แต่ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่เขาลงมาอย่างเงี้ยก็มีโอกาสถ้าลงลงแรงก็มีโอกาสที่จะ ถ้าเด้งจากตรงนี้นะครับก็อาจจะมีการขึ้นมา โซนบนนี้ได้นะครับ เนี่ยตีไว้เลยนะครับที่มีโซนเนี่ยตีไว้เลยนะครับ เด้งนักแหละครับ นะ นะโอเค ก็โซนโซน sell นะครับโซน sell ก็ประมาณนี้นะครับโซน sell ก็ประมาณนี้นะฮะครอปไว้แบบเมื่อวานอย่างที่ผมบอกเห็นไหมถ้าใครได้ดูผมนะก็จะได้ผมว่าก็ได้ก็ได้กำไรกันนะ นะครับ ทองคำตอนนี้ก็ลงมาบอสไปแล้วนะฮะทีนี้โซน sell ที่เร็วๆนี้ผมก็กะไว้สามโซนนี้นะครับสามโซนนี้ตรงนี้เนี่ยมัน เรียงเรียงกันมาไม่ค่อยชัดเจนลองดูตาม frame ใหญ่ๆว่าเขามีอะไรบ้างนะครับถ้าลองดูใน time frame ใหญ่ๆเนี่ยเราจะเห็นว่ามันก็ถ้าเราจะไปหาจริงๆนะมันก็จะเป็นโซนนี้นะครับมันก็จะใหญ่หน่อย นะครับใน time frame ใหญ่ ครับก็อาจจะมาถึงก็ได้นะครับนี้เราก็ ลด time frame ไปแล้วลองไปหาดูว่ามันมี โซนตรงไหนบ้างนะครับโซนตรงไหนที่น่าจะเด้งได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะลดได้ประมาณนี้นะครับ อืม แล้วก็มีเล็กๆตรงนี้นะครับ ถ้าเราหาโซนเป็นเนี่ยเรามองโซนออกเนี่ยเราเราจะรู้นะว่าเราเราควรจะเทรดตรงไหน นะครับตรงนี้เรียงเรียงเรียงกันมาเนี่ยคือมันบ่งบอกแรงแรง เขาเรียกว่าอะไรแท่งเทียนมันบอกถึงแรงว่ามันมันค่อยๆลง มันค่อยๆลงมันไม่ใช่แท่งมันไม่ใช่แท่ง imbalance นะครับ แท่ง imbalance ก็จะแบบแข็งแรงนะครับก็จะเป็นโซนที่เขาใช้ออเดอร์กันนะครับ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเราก็สามารถ ได้เราไปหาวิธีลองไปฝึกวิธีตีตีโซนดูก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะตีไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับจะตีไว้ประมาณนี้ก่อน เอาโซนใกล้ๆสามโซนนี้ก่อนนี่ถ้าได้ถ้าเด้งทุกโซนนี่วันนี้สาม สามเทรดก็โอเคแล้วนะครับ สามเทรดก็โอเคแล้วแต่ถ้าเขาจะลงไปต่อนะครับ ถ้าเขาจะลงไปต่อเราก็ดูว่ามีโซนไหนสวยๆตรงนี้มัน มันเป็น liquidity รออยู่นะครับแล้วก็แถวๆนี้มันเหมือนจะมีแนวนะครับมันเหมือนจะมีแนว ก็จะอ๋อเห็นไหมมันก็จะเป็นราคาสี่สิบนะครับก็จะเป็นราคาทุ่นๆนะครับ เปลี่ยนเป็นสีขาวชัดๆหน่อย เห็นไหมมันก็จะเป็นแนวทุ่นๆตรงนี้นะครับก็อาจจะมีมาเด้งตรงนี้หรืออาจจะมีฉลับลงมาในในโซน order block ตรงนี้แล้วขึ้นไปก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ก็เล่นไปทั้ง buy ทั้ง sell เนี่ยเราหาโซนแล้วเราเราเล่นสั้นนี่คือเราก็ไม่ต้องกังวลนะครับไม่ต้องกังวล เพราะว่าหนึ่งเท่าเนี่ยผมว่ามันมันได้ชัวร์ๆนะครับ ผมถึงผมถึงผมจะขายหมูแล้วผมก็ผมก็โอเคนะผม มันก็ได้ตามที่เรา หวังไว้อะไรเงี้ยเพราะว่าทองคำเนี่ยเราก็บอกกับตัวเองแล้วว่าเราเล่นสั้นนะครับแต่ว่าเวลาเราเล่นตามโครงสร้างหรือเล่นสวิงเนี่ย swing trade เนี่ยผมก็จะไปเล่นคู่เงินเพราะมันถือสบายใจกว่า ประมาณนี้นะครับแนวคิดก็มีประมาณนี้นะก็ เนี่ยฮะก็หวังอยู่สามโซนนี้นะครับ หวังอยู่สามโซนนี้ถ้าขึ้นไปก็ค่อยหาโซนใหม่กันอีกทีหนึ่ง ครับ จริงๆถ้าสามโซนนี้เด้งผมก็แทบจะไม่ต้องเล่นละเนาะ ประมาณนี้นะครับโซน buy ก็รอด้านล่างนะครับโซน buy โซน buy อาจจะรอเร่งเด้งด้านล่างอย่างนี้นะครับ ขึ้นมา ประมาณนี้ นะครับ อ่ะ เอเดี๋ยวผมพาไปดูนี่หน่อยคู่ยูฟัง วันนั้นที่ผมรีวิวเห็นไหมครับ วันนั้นที่ผมรีวิวว่าผมปิดออเดอร์หมดเลยที่ลังเลว่าจะปิดด้านบนดีไหมแล้วผมตัดสินใจปิดหมดเลยที่ว่ามันเป็นเปลี่ยนจากแนวรับเป็นแนวต้านเห็นไหมครับ เห็นไหมร่วงลงมาเลยเนี่ยผมตัดสินใจถูกมากเลยนะฮะเพราะว่าสาเหตุก็คือว่าเห็นดูแนวโน้มรวมๆแล้วมันเหมือนมันเป็นสวิงลงมาเรื่อยๆสวิงลงมาเรื่อยๆเพียงแต่ว่าตรงนี้มันมันเข้าตามเทคนิคที่จะเป็น buy ก็คือเราเราก็ได้ buy จริงๆเพียงแต่ว่า ตรงนี้มันก็ล่อเราอยู่นะว่ามันจะเป็นแบบ แนว liquidity เนาะแต่ว่า ผมเห็นมันเป็นแนว รับเหมือนมันเป็นแนวต้านครั้งแรกก็เลยปิดก่อน แล้วจริงๆเขาอาจจะย่อมาแล้วก็ขึ้นไปก็ได้นะ นี่ก็ได้นะแต่ว่า อืมก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าเออแบบตัดสินใจได้ถูกมากเลย นะครับ โอเค อ่ะเราไปกลับกลับกันไปที่เรื่องของทองคำนะครับทองคำ time frame สามสิบนาทีตรงนี้ก็เป็น swing high ละนะครับตรงนี้เป็น swing high ละ นะครับเป็นสวิงขาลงแล้วนะใน time frame เล็กนะแต่ time frame ใหญ่ยังเป็นขา buy อยู่ชัดเจนอยู่นะครับ อ่ะเนี่ยเราก็จะเล่นกันในกรอบตรงเนี้ยเราก็จะหาโซนกันไป นะครับ อ่ะอย่างที่บอกว่าเรา buy กันมาเนี่ยเรา buy time frame เอ็ม ห้า หรืออะไรเงี้ย เอ็ม สิบห้า นี่ buy กันขึ้นมาพอเขาชนะได้ใช่ไหมอย่างที่ผมบอกทีนี้เดี๋ยวเราก็มาหา sell กันละเนี่ยเราก็มาหา sell กันไปอย่างนี้นะครับ ก็ดูแล้วก็ไม่น่ายากเนาะเข้าใจได้เนาะคนที่ดูผมว่าก็น่าจะได้ประโยชน์อะไรจากผมไปบ้างนะครับ ก็ ขอบคุณสำหรับติดตาม รับชมรับฟังนะครับแต่ว่าผมก็ทำไปเรื่อยๆนี่แหละคนที่มาดูก็ถือว่าเป็น เป็นโอกาสที่ดีก็แล้วกันเนาะ นะครับถ้าสนใจเข้ามาเรียนศึกษาลึกๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำคอร์สทองคำอยู่ นะครับก็สมัครเข้ามาได้ทักเข้าไปที่เพจแท่งเทียนเศรษฐีนะครับแล้วก็ inbox มาผมตอบเองนะครับผมก็ตอนนี้เป็นราคา ห้าพันเก้าร้อย แต่หลังจาก สิบสอง สิงหาก็จะเป็น เจ็ดพันเก้าร้อย แล้ว นะครับผม อ่ะก็ฝากไว้ประมาณเท่านี้นะครับสำหรับทองคำแต่ว่าพวกที่ผมให้ดูออเดอร์เนี่ยเดี๋ยวผมไล่ให้ดูแต่ว่าผมคงไม่ขึ้นภาพเนอะว่าขี้เกียจตัดต่อเนาะเพราะว่าบางทีโซนมาก็จะได้โพสต์ไปเลยถ้าใครอยากดูก็ไปดูใน Reel ในเพจนะครับผมจะลงไว้ทุกอันหรือไม่ก็ใน TikTok ก็ได้ นะครับเนาะมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาซับซ้อนนะครับอ่ะเรามาดูเดี๋ยวย้อนดูกันนะครับย้อนดูกัน เมื่อวานนี้ที่ผม sell เนี่ยก็คือมันมีโซนตรงนี้นะครับ น่าจะตอนช่วงเช้าๆเลยมั้งเออหรือกลางวันอ่ะประมาณช่วงบ่ายเนาะอ่ะ sell ลงมาไม้แรกนะครับก็ปิดกำไรไปนะครับจากออเดอร์นี้ นะครับจากโซนนี้พอได้โซนนี้ใช่ไหมครับที่ผมบอกว่าเออที่ผมบอกวานเนี่ยที่ผมบอกว่าถ้าเขาไม่ลงมานะครับเขาอาจจะขึ้นไปเนี่ยเขาจะบ่งบอกว่า อ๋อผมพอนึกออกแล้วเมื่อวานเนี่ยที่เราเข้าเนี่ยต้องย้อนบางทีอะผมลืม เมื่อวานที่ผมเข้าแล้วผมบอกว่าผม ที พี แถวแถว นี้หรืออะไรสักอย่างนึงเนาะที่ผมว่าถ้ามาถึงก็ ผมก็จะ ที พี ที่ผมเข้ากลางคลิปให้ดูเนาะ อ่ะ แล้วก็ผมรอแถวแถว มีด้านล่างนี้ หรือยังไงนะจำไม่ได้ละ อ่ะประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะก็ผมก็เลยว่าถ้าเขาจะเอ่อ ก็อาจจะมาเล่นตรงนี้ใช่ไหมแล้วขึ้นไปเลย นะครับดึงขึ้นไปเลยแล้วก็ไปหาโซนข้างบนเซลลงมาแล้วก็เล่นเป็นชิ้นอย่างนี้จำได้ไหมที่ผมบอกนะ อ่ะเดี๋ยวลงมาอย่างเงี้ยแล้วก็เมื่อไหร่ที่เขาชนะตรงนี้แล้วก็หา sell ตามลงมาที่ผมพูดเมื่อวานนะครับอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ ทีนี้เนี่ยพอเขาลงมาใช่ไหมครับโซนเนี้ยอ่ะเดี๋ยวลองดูราคา พอลงมาแล้วดูว่าเขาทำปฏิกิริยาอะไรนะครับเดี๋ยวลองดูทางเฟรมสิบห้านาที อ่ะ ไป ทีนี้เนี่ยอ่ะสาเหตุที่ผมเข้าออเดอร์เนี่ยก็คือว่า จุดนี้ เขาวิ่งขึ้นไปเป็นแท่ง imbalance นะครับ นะครับวิ่งขึ้นไปเป็นแท่ง imbalance นะครับแล้วทำให้เกิดโซนนะครับ ทำให้เกิดโซนใหม่นะครับ ทำให้เกิดโซนใหม่ นี่ผมไม่ได้รอด้านล่างละพอมีตรงนี้ปุ๊บผมก็รอเข้าเลยนะครับผมก็รอเข้าเลย นะครับ เนี่ยราคาลงมาใช่ไหมเนี่ยยิ่งทะลุขึ้นไปข้างบนเนี่ยนะครับ ยิ่งทะลุขึ้นไปข้างบนผมบอกแล้วว่าเขาจะบอกบ่งบ่งบอกว่าเขาจะไปต่อถูกไหมครับทีนี้ผมรอนี่เลยนะครับแล้วผมก็ได้ออเดอร์ไป ครับพอได้ออเดอร์ไปแล้วก็ราคาขึ้นไปข้างบนมีโซนอยู่ผมก็ sell นะครับช่วงนี้ที่เหมือนข่าวออกไปช่วง สามทุ่มปะสองทุ่มสี่สิบห้าหรืออะไรนะพอขึ้นมาข้างบนผมก็ sell อีกรอบนึง ทีนี้ราคาก็ลงยาวมาเลยนะก็ถึงปัจจุบันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นะก็อยากเห็นคลิปที่ผมเข้าก็ไปดูใน reel นะครับแล้วกดติดตามเพจให้ผมด้วยนะครับนะเป็นค่าเรียนนะครับตอบแทนกันนะครับให้กำลังใจกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับแผน sell แผน buy ประมาณนี้ นะครับอ้อ เอ็น แคท มาละเดี๋ยวผมเข้าออเดอร์ เอ็น แคท แป๊บนึงครับ อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับมีไอเดียอะไรก็คอมเมนต์กันมานะครับมีส่วนร่วมกันนะครับ โอเคก็เรื่องคอร์สก็พูดไปแล้วเนาะก็คือสมัครเข้ามาได้นะครับในราคาเดิมอยู่ ห้าพันเก้าร้อย นะฮะ โอเคโอเคผม say goodbye นะครับสวัสดีครับ